สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกรรณิกาสว่างพื้น รหัสนักศึกษา หกสองสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า หมู่เรียน หกสิบสองทับหกสิบสี่ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ และนี่ก็คือโฉมหน้าของดิฉันเองค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องศิลปิน หรือว่า artist เป็นกลุ่มบุคคลที่แสดงความคิดออกมาในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้สัญลักษณ์ การแสดงออกทางร่างกาย การใช้เสียง การใช้อุปกรณ์ หรือการวาด ปัจจุบันเป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางแล้วว่า การประกอบอาชีพทางด้านศิลปะ ได้ขยายตัวออกไปในทุกวงการและทุกกิจการ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจประเภทไหน ต่างก็ต้องใช้คนที่มีความรู้ทางด้านศิลปะเป็นส่วนหนึ่งของตำแหน่งนั้น หรือแผนกหนึ่งของกิจการนั้นๆ เพื่อช่วยให้เรื่องกิจการขายหรือบริการต่างๆ ไปได้อย่างคล่องแคล่วและกว้างขวางมากขึ้น เพราะคนที่มีความรู้ทางด้านศิลปะมา มักจะเป็นรูปแบบของคนที่มีความคิด มีไอเดีย ในการออกแบบ และรู้จักค้นคว้าวิธีล่อใจให้ลูกค้าสนใจที่จะซื้อสินค้านั้นๆ คุณลักษณะสมบัติของอาชีพศิลปินโดยทั่วไป ชอบกิจกรรมเกี่ยวกับนามธรรม เป็นอิสระ รักความงาม มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ชอบใช้ชีวิตและกิจกรรมแบบตามลำพัง มักทำตามที่ใจปรารถนา มีความต้องการการแสดงออกถึงสัญลักษณ์ของตนเอง ชอบทางศิลปะ ไม่ชอบเลียนแบบใคร มีความคิดริเริ่ม มีความเป็นอิสระสูง มีความเข้าใจตนเองสูง มีความสามารถในการควบคุมตนเองสูง เราไปดูตัวอย่างอาชีพของศิลปินกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง เป็นศิลปินอิสระผลิตผลงานขายเอง เช่น ภาพเขียน ภาพประดับผนัง รูปปั้นต่างๆ ภาพพิมพ์ หรืองานศิลปะอื่น สอง เป็นช่างฝีมือ ผลิตของใช้ต่างๆออกขาย เช่น เครื่องหนัง ผ้าบาติก ตุ๊กตาที่ระลึก งานกระดาษเป็นต้นค่ะ สาม เป็นนักเขียนภาพประกอบตามนิตยสารหรือหนังสือต่างๆ สี่ เป็นนักออกแบบตกแต่งภายใน อาคารบ้านเรือน หรือสำนักงานต่างๆ ห้า เป็นนักออกแบบสิ่งแวดล้อม เช่น จัดสวน สนามหญ้า สื่อต่างๆ ที่ใช้ในที่สาธารณะ หก เป็นนักออกแบบผลิตภัณฑ์ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ เครื่องเรือนต่างๆ เครื่องใช้ไฟฟ้า เป็นต้นค่ะ เจ็ด เป็นนักออกแบบเซรามิก เครื่องเคลือบ เครื่องปั้นดินเผา แปด เป็นนักออกแบบแฟชั่น เสื้อผ้า เครื่องประดับต่างๆ เก้า เป็นนักออกแบบเครื่องหมายการค้า ดวงตาต่างๆ สิบ เป็นนักออกแบบหีบห่อ เช่น กล่องใส่ขนม กระป๋อง ฉลากยา หรือแชมพู เป็นต้น รายได้ของศิลปินจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วแต่ความสามารถของแต่ละบุคคลค่ะ เราไปดูทักษะที่จำเป็นต่ออาชีพศิลปินกันบ้างค่ะ ว่าต้องมีทักษะอะไรกันบ้าง การคิดอย่างมีวิจารณญาณ การใช้เหตุผลหรือตรรกะในการระบุจุดแข็งและจุดอ่อนของทางเลือกต่างๆ ที่มีเพื่อหาข้อสรุปและแนวทางในการแก้ปัญหา การฟังอย่างลึกซึ้ง การใส่ใจกับสิ่งที่ผู้อื่นกำลังพูดอย่างเต็มที่ จับประเด็นสำคัญ สอบถามในเวลาที่เหมาะสมและไม่ขัดจังหวะในการพูด การอ่านจับใจความ การทำความเข้าใจเกี่ยวกับใจความสำคัญของประโยค และย่อหน้าในเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน การตัดสินใจ การพิจารณาข้อดีและข้อเสีย เพื่อตัดสินใจเลือกวิธีที่เหมาะสมที่สุดในการทำงาน การพูด การพูดคุยกับผู้อื่นเพื่อสื่อสารข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพ การกำกับดูแลงาน การกำกับติดตามงาน หรือประเมินผลการปฏิบัติงานของตนเองและผู้อื่น หรือองค์กรเพื่อปรับปรุงแก้ไขได้อย่างถูกต้อง เป็นไงกันบ้างคะกับอาชีพศิลปิน น่าสนใจเลยทีเดียว วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ